ครับก็ดีใจมากๆครับยังไงก็ขออวยพรให้ Kazz Magazine ขายดีๆนะกันนะครับครบรอบ7 ปีด้วยครับผม
รางวัลอะไรนะครับที่เราได้
ดารานำชายยอดนิยมครับ
ขับไปเตรียมแล้ววันนี้ได้รางวัลด้วย
โอ้โหนะครับดีใจมากๆนะครับผมขอบคุณมาก
อันนี้เป็นรางวัลที่เท่าไหร่หรอครับ
จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ฮะ
อยากจะฝากบอกอะไรแฟนคลับไหมครับที่เขา
ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับที่ติดตามผลงานพอสนะครับยังไงก็อยากให้ติดตามผลงานกันต่อไปนะครับผมจะสร้างผลงานดีๆให้คนได้ดูกันนะครับ
รู้สึกไงบ้างที่แบบหลายๆคนมองว่าเราแบบเป็นตัวท็อปของช่องแล้วตอนนี้
โอ้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกฮะก็เราก็ตามรุ่นพี่ไปก่อนนะฮะ
ไม่นานเองนะเนี่ย
ตามรุ่นพี่ไปฮะเพราะว่าได้ที่ปรึกษาดีรุ่นพี่ดีไงฮะ
ส่วนตัวเราเองรู้สึกอย่างนั้นไหมคะที่หลายคนมองเราแบบนั้น
ฮะ
เรารู้สึกแบบนั้นไหมที่หลายคนมองยกให้เราเป็นแบบเอ้ยพระเอกเบอร์หนึ่งของช่อง
อะไรนะ อ๋อ ไม่ฮะจริงๆแล้วผมสนิทกับพวกรุ่นพี่ในช่องแล้วก็แบบนับถือพี่ๆเขามากครับผมใช่
ช่วงนี้ถือเป็นช่วงขาขึ้นของเราเลยหรือเปล่า
มั้ง <laughs> ขาขึ้นเอาไปว่า ก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วกันนะฮะ
ขึ้นมาพร้อมๆกับมินเลยไหม
อะไรนะ
ขึ้นมาพร้อมๆกับมินเลยคู่กันเลย
ก็ดีครับดีดี
คู่จิ้นเลยทีเดียวเชียว
ก็ดีครับถ้าเกิดคนติดตามผลงานนะฮะแสดงว่าเราเล่นโอเคคนเลยชอบ
มาถึงขั้นอินนอกจอไหมคะ
ครับ อะไรฮะ
ถึงขั้นอินนอกจอหรือเปล่า
อินนอกจอไหมก็ยังช่วงนี้ก็ถ่ายละครอย่างเดียวฮะในละครก็เป็นเรื่องของงานไปเรื่องส่วนตัวยังไม่มีอะไร
แต่มันจะมีข่าวแบบว่าพี่เบิ้มจับเราคู่กับมินเพื่อเป็นคู่จิ้นแซงณเดชน์ญาญ่าเราได้เห็น
เห็นข่าวไหมไม่เห็นข่าวว่าแต่มีคนพูดมาอะไรอย่างงี้จริงๆแล้วอะไร
เทียบกันด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วไม่อยากเปรียบเทียบกันนะฮะผมว่านักแสดงไม่ว่าจะอยู่ช่องไหนนะเราก็เป็นนักแสดงเหมือนกันนะฮะอย่างณเดชน์กับยาย่าผมก็รู้จักอะไรอย่างงี้เขาเป็นคนน่ารักทั้งคู่เลยฮะไม่มีเหตุผลที่จะต้องแข่งกันเลย
แล้วพี่เบิ้มเขาได้จับเราแบบว่ามาเป็นคู่จิ้นอย่างเงี้ยเขาได้มีแบบจัดการอะไรอย่างงี้ไหม
จับเราเหรอผมไม่ได้จับนะฮะอ๋อไม่มีนะฮะไม่มีส่วนใหญ่เราเล่นละครด้วยกันเรื่องที่แล้วไงมันก็เลยเป็นกระแสมากกว่า
อะไรเงี้ย
แบบว่าจะ มาไม่ถูกกันในแฟนคลับพอสมีณเดชน์ยาย่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ผมว่าอันนี้ไม่ทราบฮะไม่ถูกกันยังไงแต่ตัวผมเองเนี่ยผมว่าตัวผมเองตัวมินแล้วก็ตัวณเดชน์ยาย่าจริงผมว่าไม่มีอะไรแน่นอนฮะเพราะว่าเราเป็นนักแสดงเหมือนกันด้วยนะฮะ
จะมีปัญหาไหมพอเพราะว่าแฟนคลับเราสองฝ่ายก็แบ่งพรรคแบ่งพวกกันแล้ว
กลัวเป็นปัญหาไม่มีครับผมไม่กลัวเลยฮะเพราะว่าผมบริสุทธิ์ใจจริงๆว่าผมไม่มีอะไรครับ
เหมือนเขาพยายามดันทั้งละครทั้งโฆษณาตรงเนี้ยพอ
อ๋อจริงๆแล้วผมว่างานมันเข้ามาเองครับผมไม่ได้ตั้งใจจะดันให้เป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ความรักตอนนี้เป็นยังไง
อะไรฮะความรักตอนนี้เหรอฮะก็ไม่มีอะไรฮะช่วงนี้ครับสบายๆชิว
มันมีข่าวว่าตอนนี้
หลายคนมอง
ๆครับ
มินแบบว่าน้อยใจเราแบบ unfollow เราไปตรงนี้
ไม่ผมถามแล้ว ไลน์ไปถามเฮ้ย unfollow ทำไมเนี่ย สรุปไม่ได้ unfollow ไม่มีฮะใช่ก็ขำๆอ่ะไม่มีอะไรฮะ
แล้วทำไมเราถึงไลน์ไปถามอะคะพอส
อะไรนะ
ทำไมเราถึงไลน์ไปถาม
ทำไมไลน์ไปถามเขา
คือแฟนคลับมาถามผมอีกทีนึงว่าเฮ้ยเป็นไรโกรธกันเหรอทำไม unfollow ก็เลยไลน์ไปถามมาขำๆอ่ะเฮ้ย unfollow ทำไมวะอะไรอย่างงี้ บอกไม่ได้ unfollow บ้าเหรอ
อย่างอินสตาแกรมของมินเขาก็แบบมีลงอะไรดราม่าดราม่า
ไม่มี
จะมาตลอด
เศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โยงไปหาเราแล้วเราไปทำอะไรให้เขา
จริงเหรอ ไม่มีฮะยังไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะไม่มี
ไปทำอะไรให้เขาน้อยใจหรือเปล่า
เออ
ที่ไหน
เออนักศึกษา
มองกรุงเทพอ่ะไม่มีมาไม่มี
กับเพื่อนๆอะไรใส่เป็นนักศึกษาหรือเปล่า
อ๋อก็มีกับเพื่อนๆนะฮะแก๊งๆไปหลายคนนะฮะ
สาเหตุว่าทำให้มินน้อยใจ
ไม่เกี่ยวไม่มีผมยังคุยเฮฮาปาร์ตี้อยู่เลยฮะใช่ยังไม่มีอะไรเลยไม่ได้ทะเลาะกันนะใช่
ข่าวว่ามินเขาโกรธเราไม่พอใจที่เราอาจจะไปให้สัมภาษณ์ว่าเอ้ยเป็นเพื่อนกันสนิทกันแค่
ไม่มีไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะคุยกันปกติเลยฮะไม่มีทะเลาะกัน
คนมองเราปากแข็งไหมคะว่าเออเราอาจจะรู้สึกดีๆต่อกันแล้วแบบต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราก็ไม่ได้เป็นคนปากแข็งนะฮะผมก็พูดไปตามจริงนะตามที่เราคิดจริงๆนะฮะใช่
ตอนนี้เราถือว่าจีบมินไหมเอาจริงๆเลย
ถือว่าจีบมีไหมแล้วจริงๆยังฮะ
เออ
ยังไม่ได้อะไรฮะก็รู้จักกันนะฮะทำงานกันไป
เขาบอกว่าแบบเขาไม่ได้ unfollow เนี่ยเราได้เช็คไหมว่าเขาไม่ได้ unfollow เรา
จริงๆหรือเปล่า
ไม่ได้ unfollow จริงๆนะฮะ
อ่า
เช็คสิฮะ
เป็นแค่กระแสข่าว
กระแสข่าวไม่มีอะไรฮะไม่เคยทะเลาะกันเลยฮะไม่มีอะไร
มินนี่ยังแค่เพื่อนเนาะพอ
อะไรนะ
ยังแค่เพื่อนเนาะมิน
สถานะตอนนี้
ณตอนนี้ก็เป็นเท่านี้ฮะครับผม
ตอนนี้โดนจับตามองอีกแล้วอะไรอย่างนี้
ก็อะไรนะ
โดนจับตามอง
ครับ
ว่าจะเดินชอบสาว unfollow มินอย่างเงี้ย
ไม่มีแน่นอน 100% นะครับผมใช่
แต่ในทวิตเตอร์เนี่ยไม่ unfollow แล้วก็หัวใจก็ไม่ได้ unfollow ด้วยใช่ไหมคะ
ยังไม่ unfollow ครับ
แสดงว่ายังใส่เกียร์เดินหน้าเหมือนเดิม
ใส่เกียร์เดินหน้าไหมผมว่าเราศึกษากันไปเรื่อยๆดีกว่าฮะอย่าเพิ่งไปรีบนะรีบมาเดี๋ยวก็เลิกใช่ไหม
อ่า
แสดงว่ายังตอนนี้ยอมรับศึกษากันใน
ศึกษา
ไม่เราก็ศึกษาก็มองในหลายแง่มุมนะฮะก็เป็นเพื่อนก็ได้ใช่ไหม
แล้วเราศึกษาหลายคนหรือเปล่าเอ่ย
อะไรนะ
เราศึกษาหลายคนหรือเปล่า
ไม่ก็เป็นเพื่อนกันก็มีใช่ไหม
แต่กับมินนี่พิเศษหน่อยไหมคะ
พิเศษไหม
พิเศษหน่อยแล้วก็สนิทกันแหละฮะ
เป็นสาวที่สนิทที่สุดตอนนี้หรือเปล่าเอ่ย
สนิทที่สุดไหมก็สนิทครับ
ลุ้นขึ้นไหมคะ
อะไรนะ
ลุ้นขึ้นไหม
ลุ้นขึ้นไหมก็ลองลุ้นดูฮะ
รักไหม
นั่นไง พี่ตี แหม อะไรฮะรักแบบเพื่อนไงฮะ
ไม่ใช่ว่าน้อยหน้าอะไรกันเยอะ โอเค เขาขอสกู
เหงื่อแตกเลย
พอจ๋าใหม่
ขอตรงกลางหน่อย
พอนี่กล้องนี้ พอนี่ เอาขอกล้องนี้ด้วยจ้ะพอ1 2 3โอเคค่ะ
กล้องข่าวสดหน่อย กล้องข่าวสดหน่อยครับ
สดเลย
ข้าพระพุทธเจ้า อินทิราเกวรสุนทร ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ